เขาเหนือกว่าคุณทักษิณเยอะ
อืม
ในเรื่องจิตใจของความเป็นนักเลงนะครับผมเป็นสองคนเวลาเขานั่งสนทนากัน
อืม อืมอืม
เราก็ปกติผมก็เวลาสนทนาผมก็พูดน้อยส่วนใหญ่ผมก็ฟัง
เออ
ไอ้สิ่งที่ผมฟังนั้นเนี่ยผมเห็นความเหนือกว่า เอาเรื่องก่อนเพื่อจะบอกว่าถามว่าเขาจะดูเรื่องในประเทศไทยดูแน่นอน
อืม
ผมนั่งนี่นะครับนั่งฟังวงนั้น
อืม
ผมเห็นเรื่องการข่าวในประเทศไทย
อืม
ของสมเด็จฮุนเซนนี่ดีมาก
อืม
ดีชนิดที่คุณทักษิณยังยัง
อึ้ง
อึ้งเลย
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเขาย่อมที่จะรู้อะไร
อืม
ต่อมาเนี่ยนะครับ คนกัมพูชาดูทีวีไทย
อืม
ยังไงก็ตัดสัญญาณไม่ได้และโลกโซเชียลมีเดียวันนี้ก็ไปไกล
ค่ะ เออ
เห็นได้อย่างชัดเจนว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ยเขาใช้ เฟซบุ๊ก เป็นหลักเนี่ย
อืม
มีผู้ติดตามถึงสิบสี่ล้าน
อืม
นะครับและเขาใช้วิธีเปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเนี่ยนะครับชักเขย่อคนในประเทศไทย
อืม เออเออ
คนในประเทศไทยก็รอลุ้นวันนี้
จ้องอย่างเดียวเออ
วันนี้วันนี้ก็เป็นผู้ติดตาม
เออ เออ
เป็นที่เรียบร้อยกันไปแล้วแล้วเขาก็เนี่ยครับเขย่าขวัญกันไปเรื่อยๆ
อืม อืมอืมอืม
เพราะผมเชื่อว่านี่นะครับว่า
อืม
ถ้าสมเด็จเรือนเขาไม่มีของและคนรู้ว่ามีของ
อืม
ก็คือตัวคุณทักษิณเอง